โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 10 แล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรล่ะหรอ ก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมก็คือว่าจะมารีวิวทางด้านของซอมบี้แมน อาวุธเฉพาะ 3 ดาวนะคนดูผมได้เลือกซอมบี้แมนไว้แต่ตอนนี้แบบทำแบบเสร็จแล้วไง แล้วก็อีกอย่างนะครับผมมันมีแบบกิจกรรมโบลอสมาใหม่นะ ซึ่งแบบเป็นยาน <laughs> ให้เราใช้กระสุนในการตีครับผมบุ้มบุ้มบุ้มเลย เราจะหากระสุนจากไอ้พวกนี้นะ แล้วก็มันมีให้แลกอยู่นะคนดูเนี่ย มีให้แลกเนี่ยมันก็จะแบบใช้อันนี้200ครับผมใช่200ซึ่งผมมีแค่78เองยังแลกไม่ได้นะครับผมจะเก็บจนถึง200ค่อยแลกนะ แล้วก็ผมพามาดูเลยดีกว่านะครับผมซอมบี้แมนผมนี่เลยอาวุธเฉพาะ3ดาวแล้วนะครับผมบอกเลยยิงทีแบบฮิวเลือดแบบรัวๆคือแบบฮิวเลือดแบบโคตรเยอะ โอเคแล้วผมก็จะเอาไอ้ซอมบี้แมนเนี่ยไปตีกับคนนะครับผมว่าซอมบี้แมนเนี่ยผมจะรอดหรือเปล่านะโอเคป่ะแต่ว่าของที่ผมใส่ก็มี HP HP แล้วก็โจมตีโจมตีนะครับผม นั่นแหละก็มันแบบกึ่งๆกลางๆอ่ะ โอเคไปตีกันเลยเพื่อไม่การเสียเวลา โอเคคนแรกน้องโจเซฟนะครับผมหุ้ย มีทัศเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับผม แต่ก็ไม่ลองไม่รู้ครับผมมีทัศอย่างนี้มันจะไหวหรือเปล่าแล้วเปิดมาที่มูเมงไรเดอร์เขาน่าจะ buff ให้ทัศอ๋อฝังสีเงามาก่อน แล้วมูเมง buff ให้ทัศแล้วก็โดนฝังสีเงาฝั่งผมไปแล้วจ้างมานี้ทัตซึมากิ ulti บึ้มมา โคตรแรง400,000แล้วตังตายเกียบ400,000เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ติดสนามพลังไงคือสนามพลังของแบบทัศแม่งโคตรน่ากลัวคนดู โลบอมก็เอาไม่อยู่ครับผม ดูผมจะตายเรียงตัวเรียงตัวเลยคนดูแถมเขามีโจซีด้วยนะเอามาแบบคอมโบกันอะ คิดดูนะ โอ้โห รู้สึกถึงความพ่ายแพ้ว่ะคนดู โอ้โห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 ดูเหลือแค่จีน้อยแล้วโดน ทัดมาอีก จะไหวปะเนี่ยทัตสึมากิแม่งโหดเกินว่ะคนดูโลบอมก็เอาไม่อยู่ผมบอกเลย ขอยิงอันติสักทีขอยิงโอ้โหเจ็ด ซอมบี้แมนไม่ได้อันติอ่ะคนดูคิดดู โอ้ ตายดิตายดิเรียบร้อย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโคตรขี้โกงเลยว่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอ้เหี้ยโคตรขี้โกงอ่ะโอเคคนนี้ไม่มีทัดนะครับผมพลัง300,000เท่ากันนะโอเคมา ทัดก็ขี้โกงเกิน แล้วฝังสี่เงามาอย่างนี้ไม่ตายอยู่แล้วครับผมเขาน่าจะใช้แบบ ไอคออันนี้นะคออะไรหน้ากากหวานนะแล้วฝังสี่เงาไป490,000โคตรแรง เฮ้ย แล้วตังตายเกยับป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 ับ390,000แรงจัดแล้วคิงมา โอ้โหจังหวะนี้รอดูเลยรอดูเลยอาวุธเฉพาะ3ดาวของ ไอซอมบี้แมน <laughs> ตั้งนานกว่าจะได้ ulti นะคนดูรอดูเลยโคตรเท่นะดู แล้วจังหวะนี้ซอมบี้แมน ปับยิงตุ้ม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 ทะลุโล่ไปเลยครับผม ฝังสี่เงาจังหวะนี้โอ้โหโดนฝั่งเขามาก่อนว่ะเรียบร้อย แล้วฝังสี่เงาคืนแล้วโดนเขกมาแน่เลย นี่ไงแต่ไม่ตายครับผมแล้วตังตายแค่ยับขอนทีเดียวพอ ปั๊บ500,000 520,000โคตรแรงเฮ้ย ซุยริวแรงจัดแรงสุดแล้วในทีมผมเนี่ยซุยริวอะ แรงจริงคนดูแรงแบบโคตรแรงอะ คนไหนวะคนไหนที่แบบพลังเท่าๆผมอุ้ย นี่มัน top serv ไม่เอาไม่เอาครับไม่แตะไม่แตะ top serv ไม่เอาไม่เล่นด้วย top serv ไม่เล่นด้วยเฮ้ยคนนี้เขาบอกว่าเขาอยากออกคลิปผมนะครับผมโอเคให้เขาออกโดยการมาเป็นกระสอบทราย ผมแล้วกัน หรือว่าผมจะเป็นกระสอบทรายเขาวะแล้วเปิดมาด้วยฝังสี่เงา แล้วโอ้โหตังตายขยับมาก่อนเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับไม่ตายครับแถวหลังผม แล้วฝังสี่เงาไปติดโล่ไหมโอเคครับผม ก็คือแบบอันนั้นหมดแล้วนะตังตายขยับคืนไป ตายหมดเลยนะครับผมแถวหลังเขาอะ แล้ว อะไรเนี่ยราชาใต้ดินฟันมาโอ้โหแล้วจีนอตตีธรรมดามาแล้วจีนอตผมตีธรรมดาไปครับผมแล้วรอดูเลยนะครับผม ultimate skill ของทางด้านของซอมบี้แมนนะครับจะเท่จะเวอร์ขนาดไหนก็ มาดูเลยปั๊บ ปั๊บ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 ตูมมิชาโคตรเท่ แล้วตังตายขยับมานะครับผมไม่ละคายเคืองผิวเลยนะคือ3แถวหลังผมไม่ตายเลยนะว่าตังตายขยับเขาไม่ค่อยแรงนะครับผม ตายซะแล้ว <laughs> ตังตายขยับเขา แล้วโดนสวนไปแบบ ซุยริวผม แล้วโดนยิงมาอีกโอ้โหเรียบร้อยไม่เรียบโอ้โห300,000แรงอยู่นะ แถมยิงทะลุโล่ด้วยประเด็นอะแรงจัดแรงจัด โอ้ยแล้วซอมบี้แมนไม่ได้ ultimate skill ว่ะแล้วไม่เป็นไรแล้วฝังสีเงาไปจบเกมครับผมเรียบร้อย ก็คือว่าผมจะไม่สู้กับคนที่มีทัดนะครับผม ไอ้เหี้ยผมน่าจะแบบเอาทัดก็ ก่อนบอมนะ จริงๆว่ะ ไม่เป็นไรครับเราจะวัดดวงเอานะครับคนดูซึ่ง มีเวลาตั้ง21วันนะครับผม เราอ่ะจะรอวันที่19นะคนดู วันที่19มันจะแบบมี rate ทัด UR มาไม่ใช่ rate ทัดแบบ UP UP นั่นแหละ ผมจะวัดดวงเอานะครับผมแล้วผมน่าจะได้ประมาณ50ใบอ่ะต้องได้แหละทัดไม่ได้ฟ้องแม่แค่นั้นแหละ แล้วจังหวะนี้จีน็อตผมยิงไปปูมแทบไม่เข้าโล่เขาเลยนะครับคนดู เฮ้ย มึงจะไม่เข้าโล่เขาเลยจริงดิ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมทำไมเขาทะลุโล่ผมมา เฮ้ย ชิบหายแล้วเขามีอัศวินขับเคลื่อนด้วยไง มันจะโดนตบแล้วเนี่ย แล้วอัศวินขับเคลื่อนมาฟันชิงโอ้โหแล้วติดสนามพลังด้วยนะประเด็นอะแรงด้วยนะแรงแบบ โคตรแรงอะเอาดีแล้วโดนแบบ ตายแล้วโอ้โหแล้วโดนแบบ ฝังสีเงาผมไปแล้วก็ตังตายขยับโดนแบบซุยโดนซุยริวผมเตะไอ แถวหลังตายไหมไม่ตายติด มึงยังมี passive อยู่หรอ เรียบร้อยครับผมไม่มี passive ก็ตายไป ตีธรรมดาไปก่อน แล้วจังหวะนี้เจนอตตีมา แล้วไอ้ซอมบี้ไอ้อะไรวะไอ้ อะไรวะนกฟีนิกซ์นกฟีนิกซ์ ลืมชื่อมันได้ไงเนี่ยตัว main ผมเลยนกฟีนิกซ์ รอผมได้ SSR บวกนกฟีนิกซ์ก่อนเถอะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย จะแพ้ละอีกแล้วนี่ ทำไมช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมเป็นกระสอบทรายขึ้นทุกทีแล้วว่ะคนดู เดี๋ยวแบบรอผมได้หินบุกตื่นก่อนแค่นั้นเลย ตอนนี้ผมยังสุ่มตัวแบบผมสุ่มตัวม่วงไป30ใบอ่ะผมยังไม่ได้ทองเลยสักครั้งเลยนะคนดู โอเครอบต่อไปนี่ก็จะเป็นรอบที่40แล้วนะคนดู ถ้าแบบไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงละ แล้วโดนแบบมาอีกละโคตรแรง แล้วก็แพ้